สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health Check Up รู้ให้ถูกโรค รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ให้ถูกโรคถึงเรื่องราวของโรคง่ายๆที่หลายๆคนอาจจะกำลังมองข้ามไปนะคะ มาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมไขข้อข้องใจทุกท่านในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเคยคิดกันบ้างหรือเปล่าคะว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าเวลาที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยคุณคิดว่ามาจากสาเหตุอะไร หลายๆท่านอาจจะคิดว่ามาจากเชื้อโรคนะคะ อาหารที่ทานไปหรือว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราอาจจะมาจากเจ้าตัวที่ชื่อว่าสารอนุมูลอิสระก็เป็นได้นะคะ แล้วตัวนี้ล่ะค่ะมันคืออะไร มันจะส่งผลยังไงกับร่างกายของเราบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ และวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านที่จะมาร่วมไขข้อข้องใจในวันนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ ดร.ณสพล โพธิ์วิจิตร นักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยระดับโลกจากสถาบัน NSPi ค่ะ และอีกหนึ่งท่านของเรานะคะกับดร.นิกนะคะ ศิริกมล ศรีสมิทนั่นเองนะคะ ซึ่งท่านเองเนี่ยก็จบปริญญาโทสาขา Molecular Bioscience ชีวโมเลกุล ปริญญาเอกวิทยานิพนธ์ปรสิตวิทยามาลาเรีย จาก University of Heidelberg ประเทศเยอรมนีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
มาเจอกันเป็นประจำอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เรียกว่ามาพูดคุยกันกับเรื่องราวของโรคภัยใกล้ๆตัวนะคะ ดร.ค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อสักครู่ที่ได้เกริ่นไปตอนช่วงต้นรายการนะคะ มันจะมีคำหนึ่งที่เรามักจะเคยได้ยินกันเป็นประจำเลยเกี่ยวกับคำว่าอนุมูลอิสระกับสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ได้ยินจนชินแต่ว่าก็เอ๊ะมันน่าสังเกตว่าความจริงแล้วเนี่ยความหมายที่แท้จริงของอนุมูลอิสระเนี่ยมันคืออะไรมันอยู่ในตัวเราจริงหรือเปล่าแล้วมันมีที่มาที่ไปไงคะดร.นิกคะ
ค่ะคืออนุมูลอิสระเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษคือ
ค่ะ
free radical มันคือสารเคมีค่ะสารเคมีประเภทที่มีเขาเรียกว่ามีอิเล็กตรอนอยู่ข้างนอกเหลืออยู่ตัวหนึ่งทำให้น้องเนี่ยจะ active มากเจอใครก็อยากจะไปทำพันธะด้วยอยากเป็นมิตรทั้งที่ตัวเองอ่ะคือแบบคนอื่นเขาอาจจะไม่ต้องการ จริงๆแล้วสารอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่เราพบได้ในตัวเราอยู่แล้วเซลล์เราเวลามีการสร้างพลังงานอย่างเงี้ยค่ะมีการทำปฏิกิริยาทางเคมีซึ่งจุดจบสุดท้ายจะเป็นการสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมาเป็นเหมือนแบบเป็น
ค่ะ
by product แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองในเซลล์จะมีกลไกในการป้องกันและก็ต่อต้านตัวสารอนุมูลอิสระเหล่านี้อยู่แล้วในตัว ดังนั้นการที่เราบอกว่าอุ๊ยสารอนุมูลอิสระมันไม่ดีหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมีการสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมาอย่างตั้งใจเพื่อที่จะใช้ประโยชน์อย่างเช่นจะใช้ในการทำปฏิกิริยาทางเคมีอื่นๆใช้เป็น
ค่ะ
signaling molecule คือตัวสารเคมีตัวนี้เองอ่ะเขาก็มีหน้าที่ของเขาในร่างกายเราเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันมาถึงจุดที่ balance ระหว่างสารต้านอนุมูลอิสระกับสารอนุมูลอิสระมันไม่ balance กันคือปกติเขาจะคุมกันอยู่ไม่ให้ตัวใดตัวหนึ่งโดดเกินไป
อืม
ถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งอุ๊ยสารต้านอนุมูลอิสระเราน้อยแต่สารอนุมูลอิสระเราเยอะสารอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะอาจจะไปทำปฏิกิริยาอื่นๆกับเซลล์ที่เราไม่ต้องการทำให้เกิดความเสียหายในเซลล์ได้ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นหลายๆอย่างที่คนจะออกมาพูดว่าแบบอาจจะมีการทำให้เกิด DNA damage ก็คือไปทำปฏิกิริยากับตัว DNA ทำให้ DNA สูญเสียรูปหรือว่าทำให้เซลล์มีความเสื่อม อาจจะเป็นผลที่ทำให้เกิดอาการชรานะคะโรคแก่หรือว่าอาจจะถ้าเราสะสมไปนานๆเนี่ยคนเรา วันหนึ่งสร้างสารอนุมูลอิสระมาเยอะเหมือนกันแต่คือถ้าเราไม่มีการต่อต้านอนุมูลอิสระที่ถูกต้องสะสมไปนานๆอาจจะเกิดเป็นมะเร็งได้ทีเดียวค่ะ
เรียกว่าหลายๆคนพอฟังเราคุยกันมาตรงนี้นะคะแล้วอาจจะคิดว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมันสามารถสร้างความเสียหายหรือว่าส่งผลที่ไม่ดีกับร่างกายของเราแบบนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างคะดรคะ
สามารถส่วนใหญ่นะคะที่ดูแล้วเป็นปัญหาคือสารอนุมูลอิสระจะไปทำปฏิกิริยากับผนังเซลล์อย่างพวกไขมันในเซลล์หรือว่าใน DNA ของเซลล์ทำให้มันเกิดการผิดรูปผิดร่างไปจากที่เป็นอยู่ตามปกติซึ่งสารอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะนอกจากว่าเราจะเป็นร่างกายของเราจะสร้างขึ้นมาเองแล้วอ่ะมันยังมีการรับสารอนุมูลอิสระจากภายนอกด้วยนะคะ
อืม
อย่างแสง UV ที่เราบอกว่าอุ๊ยทุกคนต้องทาครีมกันแดดนะไม่งั้นระวังจะเป็นมะเร็งผิวหนังอันนี้ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อป้องกันอนุมูลอิสระที่เกิดจากแสง
ค่ะ
UV หรือว่าถ้าเราออกไปเจอควันรถควันบุหรี่
อืม ค่ะ
อากาศที่มันเป็นมลพิษอย่างเงี้ยค่ะก็มีสิทธิ์ที่จะสร้าง ตัวสารอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
ค่ะแต่ถามดรณสพลบ้างนะคะ คำว่าอนุมูลอิสระและคำที่เรามักจะได้ยินต่อกันไปก็คือสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะดรคะตัวของสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะมันคืออะไรแล้วเขามีหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ
ครับอนุมูลอิสระก็อย่างที่ดร.นิกพูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
คือมันเป็นสารเคมีที่เข้ามาทำร้ายไอ้พวกอวัยวะตับไตไส้พุงของเราข้างในรวมทั้งผิวหนังเราด้วยนี่คือสารต้านมันคือสารที่มายับยั้งหรือชะลอการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับซึ่งเป็นสาเหตุของการทำให้เกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาในร่างกาย
ค่ะ
เราในร่างกายเราขึ้นมาอันนี้คือสารที่มาต้านเอาไว้ก่อนไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือขณะที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไปยับยั้งไม่ให้มันเกิดการกระจายรุนแรง
อืม
หรือถ้าเกิดมันรุนแรงไปแล้วเนี่ยไปยับยั้งวงจรทั้งหมดให้มันหยุดไปเลย นะครับถ้าเราจะมาพูดให้มันง่ายขึ้นนะฮะคุณแป้งครับก็คือเราสามารถแบ่งสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยออกเป็นประเภทต่างๆนะฮะเราพอจะแบ่งกันได้เป็น3ประเภทที่ผมเกริ่นตอนต้นแล้วอันนี้ก็เรียกว่า
อ๋อ ค่ะ
preventive antioxidant นะฮะ antioxidant ก็คือแปลว่าสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ preventive ก็คือ prevent นะ prevent คือก่อนที่อนุมูลอิสระมันจะเกิดขึ้น เช่นพูดง่ายๆว่าเราจะไปตีกอล์ฟนะฮะเราจะตีกอล์ฟหรือเราไปข้างนอกแล้วก็อนุมูลอิสระจากแสง
ค่ะ
UV เมื่อกี้ดร.นี่ก็พูดถึงแสง UV นะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่มันมากระทบผิวหนังเราเพียงไม่กี่นาทีเองนะฮะมันก็ทำให้เกิดในร่างกายเราเนี่ยเกิด aging หรือเกิดเปิดหรือเกิดความเสื่อมของเซลล์แล้วไอ้ตรงเนี้ยเราถ้าเกิดเรามีสารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอมันก็ยับยั้งปฏิกิริยาเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นมาได้ตัวต่อมาก็คือ
ค่ะ
scavenging
อืม
antioxidant ก็คือมาจาก scavenge คืออะไรคือไปยับยั้งไม่ให้อนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นคือมันเข้ามาแล้วตอนนี้มันเข้าร่างกายเราแล้วแล้วก็เริ่มทำร้ายร่างกายแล้วแต่ตัวนี้พอเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น
ค่ะ
scavenge คือไม่ให้เกิดการกระจายออกไปยังจุดอื่นต่อมันให้มันอยู่ที่จุดเดียวตรงนั้นคือเป็นการยับยั้งอนุมูลอิสระไม่ให้เกิดการแพร่กระจายออกไปพอแพร่กระจายออกไปเนี่ยผลเสียจะออกมาเยอะมากครับโดยเฉพาะโรคหลายๆโรคนะฮะโรคหลายๆโรคแล้วก็รวมแล้วก็สุดท้ายมันอาจจะ
อืม
DNA damage ก็คือเมื่อกี้ที่พูดถึงไปแล้วมันอาจจะกลายไปถึงเป็นมะเร็งนะครับหรือมันอาจไปทำลายของไอ้เรื่องของไมโทคอนเดรีย นะครับไมโทคอนเดรียนี่ก็ไม่สามารถสร้างพลังงานได้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เซลล์มันเกิด
ค่ะ
มันทำงานได้ปกติพูดง่ายๆตัวนี้มันก็เกิดความเสื่อมหนักลงไปอีกในผู้ป่วยอายุทำให้มีเลี้ยวมีแรงมีสารพัดอย่างที่จะตามมาไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดเราไป scavenge เอาไว้เนี่ยมันก็จะหยุดตรงนั้นทำให้เขาสามารถเนี่ยค่อยๆฟื้นไข้ออกมาขึ้นมาได้นี่คือ scavenging antioxidant ส่วนต่อมาก็คือ chain breaking antioxidant อันนี้โดยกลไกของมันเนี่ยโดยธรรมชาติร่างกายก็จะไปถึงกลไกนี้ได้แต่การไปถึงกลไกนี้ได้มันก็คือว่าร่างกายโทรมแล้วหรือแย่แล้วจนไม่มีอะไรที่ให้มันไปต่อได้แล้วอันนี้อาจจะไปถึงขั้นนั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีการดูแลก่อนที่ไปถึงการ chain แล้วมันคือคล้ายๆแชร์ลูกโซ่อ่ะคุณแป้งพูดคือจากคนหนึ่งมันทำร้ายคนหนึ่งคนมันจนร้ายวงใหญ่ๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปเบรกเอาองค์กร
ค่ะ อืม
chain reaction ตรงนี้ไว้ได้เนี่ยเอาไว้ส่วนใหญ่ก็ยังคงเหลืออยู่
ค่ะ
นะครับเพราะอนุมูลไอสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับ ในปัจจุบันนี้เพราะอะไรเพราะว่า เราก็รู้นะครับเราอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ นะครับหน้าร้อนเนี่ยที่เราทุกปีรัฐบาลหรือว่าสื่อมวลชนก็จะปกโคมข่าวเรื่อง PM 2.5 โดยเฉพาะผมอยู่ทางเชียงใหม่เนี่ยอุ้ยอันตรายพวกเผาพงเผาป่ากัน
อืม
กรุงเทพก็มีจากการก่อสร้างจากควันรถต่างๆนานามาเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดมูลสลานทั่วบ้านทั่วเมืองหรือบางทีชาวสวนนะครับชาวสวนเนี่ยที่ไปฉีดยาฆ่าแมลงหรือใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาอนุมูลอิสระได้ค่อนข้างสูง
ใช่ อืม
หรือบางทีอย่างเราท่านเนี่ยเราทานยา แก้อักเสบหรือทานยาอะไรก็แล้วแต่เป็นเวลานานมันก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้อีกเหมือนกัน นะครับทั้งนี้ยังไม่รวมถึงไอ้พวกอาหารการกินที่มันไม่มีความสะอาดหรือต่างๆเนี่ยมันก็ทำเป็นตัวเหนี่ยวนำให้เกิดอนุมูลอิสระได้ทั้งสิ้นเพราะคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยในความคิดผมแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราควรจะบริโภคเข้าไปเพราะมันสามารถที่จะไป
อืม
prevent คือไปป้องกันไว้ก่อนสะสมเอาไว้ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือถ้ามันเกิดขึ้นมันจะสกาเว้นไม่ให้มันเกิดการกระจายตัวที่รุนแรงเพราะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เรา ท่านควรจะทานอย่างคุณแป้งเนี่ย
ค่ะ
ผิวพรรณดูแลดีมากเนี่ยก็ต้องมีนะฮะก็ต้องมีมันจะได้ช่วยเสริมเนี่ยเราแบบประเภทว่าเป็นสาว 2,000 ปี
โอ้โฮ
อะไรประมาณอย่างนี้แหละครับครับ
<chuckles> ฟังดรพูดแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถรับสารต้านอนุมูลอิสระได้จากช่องทางไหนบ้างคะตอนนี้
คือจริงๆแล้วนะคะอย่างที่ดรพูดอะร่างกายเรามีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติเพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมาเราก็มีอนุมูลอิสระอยู่แล้วดังนั้นร่างกายเราก็ต้องมีสารต้านใช่ไหมคะแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะเสริมกลัวว่าสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเราจะมีไม่พอเราสามารถรับได้ส่วนใหญ่ก็คือจากทางอาหารค่ะจำพวกตะกี้ดร.ณัฐพลพูดไปวิตามิน
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
E ใช่ไหมคะมีวิตามิน E วิตามิน C เป็นพวกผักผลไม้ที่เป็นสี เช่นอย่างมะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะ มีไลโคปีน หรือว่ามีเบต้าแคโรทีน ก็คือจะเป็นกลุ่มสารอาหารจำพวกวิตามินที่เรามักพบได้ในผักผลไม้ที่บอกว่ากินผักแล้วจะผิวสวยผลไม้ผิวสวยส่วนหนึ่งก็คือมาจากตรงนี้ละค่ะ
อืมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องสาว2,000ปีต้องยกให้ดรนิกเลยนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลย <chuckles> ผิวสวยมากๆจริงๆเอ๊ะแล้วแบบนี้นะคะที่ดรนิกบอกไปนะคะว่าแสดงว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระนี่นะคะก็จะมาในรูปแบบของวิตามินต่างๆแล้วแบบนี้เนี่ยเราสามารถทานวิตามินแบบเจาะจงเป็นตัวๆได้เลยไหมคะเพื่อจะใช้ในการต้านอนุมูลอิสระแบบนี้ค่ะ
<laughs>
ไอ้จริงๆแล้วนะครับไอ้สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันไม่ใช่แค่วิตามินมันอยู่ในแร่ธาตุด้วยนะครับถ้าเกิดเราจะแบ่งประเภทสารต้านอนุมูลอิสระออกไปแล้วเนี่ยมันก็มีแบ่งไปได้อย่างนี้ครับไอ้หนึ่งคือสารที่ร่างกายสร้างขึ้นเองธรรมชาติ
ค่ะ อืม
จากอาหารที่เราทานเข้าไปนะครับอันที่สอง
ค่ะ
ก็มาอาจจะมาจากพวกวิตามินที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมานะครับไอ้พวกสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อวิตามินซีวิตามินอีวิตามินเอเหล่านี้ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอันที่สามสารต้านอนุมูลอิสระได้โดยธรรมชาติ
อ๋อค่ะ
ก็จากไอ้พวกที่เราทราบกันนะครับว่าในพืชเนี่ยมันจะมีพวก กลุ่มก็เรียก phenolic compound แล้วถ้าเกิดเราแบ่งย่อยลงมาอีกเนี่ยก็จะเป็นพวกฟลาโวนอยด์ stilbene ต่างๆเยอะไปหมดเนี่ยไอสารเหล่านี้ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระทั้งสิ้นนอกจากสามนอกจากวิตามินแล้วนะครับสิ่งที่เรามักจะไม่ค่อยรู้กันแต่มีส่วนช่วยได้ด้วยก็คือพวกแร่ธาตุ นะครับเพราะแร่ธาตุบางตัวก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเราจะทานอย่างไรนะครับเราจะทานอย่างไรที่จะให้ไอสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้นะครับที่เราทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันได้ผลอย่างเต็มที่
อืม ค่ะ
อย่างคุณแป้งครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในภายในเซลล์ร่างกายเรานี่เราเริ่มไปถึงหน่วยเล็กๆละภายในเซลล์ร่างกายเราเนี่ยถ้าภายในเซลล์ประกอบด้วย2ส่วนใหญ่ๆคือส่วนที่เป็นไขมันกับส่วนที่เป็น น้ำเราพูดกันง่ายๆคือไซโตพลาซึมเพราะ แน่นอนพอเรากินสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้เราก็ต้องคำนึงถึงว่าสารตัวนั้นเนี่ยบางส่วนมันละลายในน้ำบางส่วนละลายในไขมัน
ค่ะ
นี่ผมกำลังลงเข้าลึกถึงในส่วนที่เป็นอาหารเสริมที่จำเป็นคือวิตามินและแร่ธาตุนะครับเพราะการเลือกทานเหล่านี้ถ้าเกิดเรากินตัวเราเนี่ยเราต้องกินให้เป็น อย่างเช่นว่าของเนี้ยร่างกายผมเนี่ยคุณแป้งตอนนี้ผมมีอนุมูลอิสระเข้ามาละมันมาถึงปุ๊บมันกระทบผนังเซลล์ของผมซึ่งเป็นพวกไขมัน
ค่ะ
แต่ผมกินวิตามินซีเข้าไปเนี่ยวิตามินซีมันไม่ละลายในไขมันนะครับเพราะในวิตามินซีผมเนี่ยไม่สามารถปกป้องอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในผนังเซลล์ผมได้เลย
อืม
เพราะมันไม่สามารถเข้าไปต่อต้านอนุมูลอิสระในไขมันได้ในชั้นไขมันได้หรือผมกินแต่วิตามินอ e เข้ามาแต่วิตามินอ e มันปกป้องในตรงส่วนชั้นที่เป็น ภาย ผนังเซลล์ผมแล้วก็อาจจะปกป้องเข้าลึกเข้าไปในตรงส่วนที่เป็นนิวเคลียสนะครับที่มี DNA อยู่มีโครโมโซมต่างๆอยู่มันอาจจะปกป้องตรงนั้นได้แต่ตรงส่วนข้างนอก ที่ส่วนของไซโตพลาซึมตรงนี้มันปกป้องไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับที่เรากำลังบอกว่าเราต้องมีความ มีความครบสมบูรณ์ของทั้งสองตัวในเหล่านี้ไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยลองคิดดูว่าอนุมูลอิสระที่เราได้รับแต่ละวันนะครับเราได้รับตลอดเวลานะครับหรือบางทีเราไปอยู่ใกล้ๆคนที่เขาดูดบุหรี่คุณแป้งอันตรายเลยนะถ้าเราไม่มีสารต้านเหล่านี้ลงไปเนี่ยสุดท้ายเราอาจจะเสียชีวิตได้ง่ายๆหรือคนที่เป็นโรคอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นโรคที่แบบโอกาสที่จะฟื้นเนี่ยโดยเฉพาะโรคความเสื่อมหรือคนไข้ติดเตียงทั้งหลายแหล่เนี่ยไอสารต้านอนุมูลอิสระนี่เป็นสิ่งจำเป็นมากนะฮะเพราะเราจึงต้องรู้จักที่จะเลือกทานอาหารให้มันสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้หรืออาหารที่มีสีต่างๆนะครับขณะเดียวกันเราควรจะมีการเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่สมบูรณ์เข้าไปด้วยซึ่งผมจะขอแนะนำนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นในเราควรจะมีวิตามินอ e นะครับวิตามินอ e ก็อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเพียงพอในแต่ละวันที่เราจะทานเข้าไปเพราะว่าถ้านั้นเราคิดดูว่าพอวิตามินอนุมูลอิสระพอเข้ามาในไขมันแล้วพอวิตามินอ e เข้ามาต่อต้านพอต่อต้านตัวมันเองเนี่ยเข้าไปรับอิเล็กตรอนจากอนุมูลอิสระที่ดร.นิกพูดถึงมาแล้วนะครับว่าอิเล็กตรอนตรงนี้มันก็จะถ่ายเข้ามาที่วิตามินอ e วิตามินอ e มันก็จะเสื่อมและหมดสภาพนะครับมันไม่สามารถทำงานต่อได้ เห็นไหมครับเพราะเราต้องทานวิตามินอีต้องเท่าไหร่มันถึงจะพอล่ะ
นั่นน่ะสิคะ
มันต้องทานจำนวนเยอะเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอเราทานพออิเล็กตรอนเหล่านี้พอวิตามินอีที่อยู่ในไขมันเนี่ยฮะมันไปรับอนุมูลอิสระที่อยู่
ค่ะ
ในชั้นไขมันมาแล้วเนี่ยตัวมันก็จะหมดสภาพแต่มันโชคดีตรงที่ว่าตรงระหว่างที่ผนังเซลล์ตรงส่วนที่เป็น ชั้นไขมันกับชั้นของน้ำไซโตพลาซึมเนี่ยมันถ้าเกิดในชั้นน้ำเรามีวิตามินซี ascorbic นี่คือชื่อทางเคมีของมัน ascorbic acid เนี่ยถ้าเรามี ascorbic ตัวนี้ ascorbic มันละลายในน้ำเนี่ยมันก็จะไปรับอิเล็กตรอน จากของไอตัววิตามินอีมาวิตามินอีก็จะส่งอิเล็กตรอนเนี่ยให้กับวิตามินซีพอส่งปุ๊บตัวมันก็สามารถกลับมา active form ใหม่กลายเป็น alpha tocopherol ที่ไปรับไขมันที่ไปรับอนุมูลอิสระตัวอื่นจากตัวอื่นมาได้อีกพอวิตามินซีก็เหมือนกันวิตามินซีก็จะกลายเป็น ascorbic free radical ซึ่งตัวนี้ตัวมันก็ไม่สามารถทำงานได้ละ แต่ขณะเดียวกันในกลไกของมันจริงๆแล้วนะครับในกลไกของมันตรงนี้ ถ้าเกิดเรามีการเติมเช่นกรด lipoic acid ลงไปนะครับหรืออาจจะเติมแร่ธาตุบางตัวเช่นซีลีเนียมอันนี้ไอสารเหล่านี้ก็จะสามารถไปสร้างสารตัวอื่นจนสุดท้ายก็มาสร้างสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า NAD หรือ nicotinamide adenine dinucleotide นะครับไอตัวในนี้ก็คือเรียกสั้นๆว่าไดนิวคลีโอไทด์ก็คือเป็นองค์ประกอบของที่มีของฟอสเฟตอยู่2ตัวแล้วก็มีนิวคลีโอไทด์อยู่2ตัวที่เกาะติดกันอยู่ซึ่งไอสาร2ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่พิเศษกว่าตัวอื่น ascorbic acid เนี่ยพอมันรับอิเล็กตรอนมาแล้วเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดอิเล็กตรอนตัวนี้มันยังส่วนที่เป็นสารที่เป็นไดนิวคลีโอไทด์ได้ไอไดนิวคลีโอไทด์ตัวนี้มันพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่ามันสามารถทำงานได้ทั้งในส่วนที่เป็นอนุมูลอิสระและไม่เป็นอนุมูลอิสระ นะครับคือมันอยู่ในฟอร์มที่เรียกว่าถ้าไปในไดนิวคลีโอไทด์เรียกว่า NAD ตรงนี้มันเป็นตัวที่เรียก oxidizing agent ตัวมันนี่สามารถรับอิเล็กตรอนได้พอรับอิเล็กตรอนปุ๊บเนี่ยตัวมันก็จะกลายเป็น reducing agent ซึ่งตัวมันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งสองตัวได้เพราะฉะนั้นอนุมูลอิสระที่พอผ่านจากวิตามิน E ส่งต่อมาให้วิตามิน C วิตามิน C ก็สามารถส่งต่อมาให้ NAD แล้ว NAD ตัวนี้ร่างกายเราผลิตเองได้ แต่ทั้งนั้นพอเราเสื่อมลงมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ควรจะทานพวกแร่ธาตุเสริมเข้าไปก็คือตัวซีลีเนียม
อืมค่ะเรื่องมาอันนี้ค่อนข้างละเอียดมากค่ะ
ครับ กลไกทั้งหมดเนี่ยผมอาจจะพูดลึกไปนิดนึงตรงนี้นะแต่ต้องการมันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆเพราะไม่มีคำแปลภาษาไทยนะครับดร.นิก
ค่ะ
ก็จะมีเทคนิคพิเศษก็พูดถึงไอ้พวกอนุมูลอิสระว่าน้องฟังแล้วน่ารักจังเลยผมฟังแอบ
ค่ะ
แต่น้องซนนะคะน้องซนมากเลยค่ะน้อง
ยิ้มเลย ดร.ช่วยพูดให้มันดู soft หน่อยสิ
<laughs> ใช่ใช่
ค่ะดรแล้วแบบนี้เราจะทำยังไงให้ได้รับวิตามินต่างๆที่ดรพูดมาเนี่ยให้ได้ครบถ้วนในแต่ละวัน คะ
ก็ส่วนหนึ่งครับ คุณแป้งครับบริษัท Detox ประเทศไทยโดยสถาบัน NSPi ของเราเนี่ยเราได้มีการวิจัยแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเราเรียกว่ามาวิตนะฮะไอ้ตัวนี้เราก็มีวิตามินซีวิตามินอ e, แล้วก็เซลีเนียมนะครับแล้วสารที่สำคัญต่างๆที่มาช่วยต่อต้านมือที่เรียกว่าสมบูรณ์เลยอันนี้เกิดถ้าเกิดคนทั่วไปเราก็ทานแค่วันละเม็ดหนึ่งมันก็สามารถเพียงพอละแต่ถ้าเกิดคนที่คนป่วยหรือคนที่เป็นโรค
อืม
เป็นโรคติดเตียงเราอาจจะต้องทานเพิ่มมากกว่านั้นอีกตามขนาดนี้ก็ต้องอาจจะต้องปรึกษาคุณหมออีกทีหนึ่งนะครับให้มันมีปริมาณของสารนะสารเหล่านี้ที่จะไปต่อต้านมือให้มันเพียงพอเพราะถ้าเกิดเรามีจะไม่เพียงพอเนี่ยแต่เนื่องจากมูลร่างกายเราล้นตัวเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอต่อเม็ดเดียวก็จะเป็นต้องทานเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็คือเรียกว่าทานวิตามินรวมแบบนี้ก็คือจะ ดีมากกว่าการที่เราจะกินแยกทีละตัวทีละตัวอย่างนี้หรือเปล่าคะดร
ครับคำว่าวิตามินรวมคนไทยเรามักจะเข้าใจไปถึงที่ว่าวิตามินที่ขายทั่วไปนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีพวกวิตามิน
อืม
B เป็น B complex บ้างกับวิตามินโน่นนี่บ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าในแง่ของผมที่ผมพูดถึงวิตามินรวมที่คุณแป้งพูดถึงเนี่ยผมอยากเจาะจงไปที่วิตามินที่เป็นต่อต้านอนุมูลอิสระโดยตรงคือผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งชื่อว่ามาวินตัวนี้เพราะเรามีวิตามิน
ค่ะ
E ซึ่งละลายในไขมันมีวิตามิน C ซึ่งละลายในน้ำมีเซลีเนียมนะครับมีกรดไลโปอิกต่างๆเนี่ยซึ่งมันละลายน้ำตรงนี้มันก็สามารถรับอีกตอนแล้วมันทำให้เกิดครบวงจรแล้วก็เราตั้งเป้าเพื่อมุ่งกระจัดอนุมูลอิสระโดยตรง ครับซึ่งมันจะแตกต่างกันกับวิตามินทั่วๆไปอันนั้นมันอาจจะใช้ประโยชน์ของการที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานได้
ค่ะ
smooth และทำงานได้เหมาะสมยิ่งขึ้นมันคนละวัตถุประสงค์กับวิตามินรวมทั่วไปครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้จะต้อง
เรียกว่าตัวที่ดรแนะนำนี่ก็คือตรงจุดเลยใช่ไหมคะดรนิกคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือจะต้องเน้นย้ำอีกทีนึงนะคะว่าวิตามินในแต่ละชนิดอะค่ะมีไม่ใช่ทุกตัวจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
นะคะเพราะว่าวิตามินที่จริงๆแล้วเราต้องการอย่างวิตามินดีอย่างเงี้ยค่ะคือมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกระดูกเป็นเรื่องด้านแคลเซียมคือวิตามินดีไม่ได้เกี่ยวกับสารอนุมูลอิสระเลยแต่วิตามินดีวิตามินที่เกี่ยวกับอนุมูลอิสระก็คือวิตามินซีวิตามินอีเขาก็จะทำงานด้วยกันเป็นกลุ่มเขาเรียกว่ามี synergy คือทำงานส่งเสริมประสิทธิภาพระหว่างกันและกัน ดังนั้นบางทีเวลาเราเลือกวิตามินรวมเนี่ยไม่ใช่ว่าเราดูกระป๋องแล้วบอกว่าอุ๊ยอันนี้มีทุกอย่างเพราะก็ไม่ใช่เพราะว่าการที่เราจะเอาสารทุกอย่างเข้าไปรวมในอันเดียวแปลว่าปริมาณสารแต่ละชนิดอาจจะต้องลดลงหรือเปล่าแล้วดังนั้นเราจะดูว่าแบบเอ๊ะโดสตัวนี้มันพอกับการที่เราจะเอามาใช้งานหรือเปล่าจริงๆแล้วเราต้องการทานวิตามินไปเพื่ออะไรเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
ในคนในแต่ละอายุในแต่ละสภาพของสุขภาพอาจจะต้องการวิตามินแต่ละชนิดไม่เหมือนกันค่ะอันนี้ก็ต้องดูในรายละเอียดนิดนึง
ค่ะ แล้วแบบนี้อยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะช่วยแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะกับเรื่องราวของการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ป้องกันอนุมูลอิสระที่มีมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะเข้ามาทำร้ายระบบร่างกายของเราเนี่ยเราควรจะประพฤติปฏิบัติตัวยังไงกันบ้างคะ
ก็คืออันดับแรกเลยนะฮะ ในกรณีที่ว่าเราอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ
ค่ะ
อย่างพวก อากาศที่ไม่ดีตรงนี้เราก็ต้องหาทางปกป้องตัวเองที่ข้อต่อมาก็คือว่าการพักผ่อนนอนหลับแล้วก็การทานอาหารที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับผักผลไม้ก็ต้องสมบูรณ์นะครับแล้วก็ข้อที่3เนี่ยก็คือว่าการออกกำลังกายก็ช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นก็เป็นส่วนช่วยได้แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือว่าถ้าจำเป็นเราก็ต้องเลือกทาน อาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มันเหมาะสมที่เราจะมาใช้ประโยชน์ของการต่อต้านอนุมูลอิสระนี่แหละครับนี่คือเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องมีนะครับเราต้องมี
ค่ะดร.นิกค่ะ
อยากจะเน้นย้ำอีกนิดนึงละกันค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระกับตัวอนุมูลอิสระเนี่ยมันเหมือนว่ามันไม่ใช่โรคใดโรคหนึ่งโดยเฉพาะมันเหมือนมันเป็นความเสื่อมโดยรวมมันเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาภายหลังดังนั้นการที่เราบอกว่าทานวิตามินรวมไปเราไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยไม่ได้รู้สึกดีขึ้นหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าหายจากอาการเจ็บปวดแน่นอนค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นยารักษาโรคโดยตรงมันอาจจะเป็นการที่ช่วยนิดๆหน่อยๆช่วยฟื้นฟูตรงนั้นตรงนี้เราอาจจะไม่ได้รู้สึกได้อย่างแท้จริงบางคนอาจถ้าบางคนเป็นโรคจริงๆแบบโรคขาดวิตามินดีโรคขาดวิตามินบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานวิตามินตัวนั้นๆเข้าไปมันอาจจะช่วยรักษาโรคแต่สำหรับคนทั่วไปที่อยากจะดูแลรักษาสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราอาจจะมองว่าเป็นการกินเพื่อช่วยร่างกายของเราเองเพราะว่าร่างกายของเราเองอ่ะสามารถสร้างสารอนุมูลอิสระได้อยู่แล้วแต่ความสามารถในการสร้างนั้นอาจจะลดลงตามอายุแล้วก็ตามการใช้งานใช่ไหมคะดังนั้น
อืม
เราก็อาจจะมองว่าอุ้ยกินเพิ่มอีกหน่อยเหมือนแบบอ่ะให้บูสต์ร่างกายถ้าสมมติเธอทำเองหมดไม่ได้ฉันช่วยอีกนิดนึงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืมค่ะแหมคุณผู้ชมคะเข้าใจกันแบบชัดเจนเคลียร์เลยกับเรื่องราวของอนุมูลอิสระแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระในวันนี้นั่นเองนะคะเรียกว่าอย่างที่ดรทั้งสองท่านได้กล่าวไปนะคะสำหรับสภาพอากาศสภาพแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยก็มีผลกระทบทั้งสิ้นเลยนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะทานอาหารให้ครบในส่วนของวิตามินค่ะก็อาจจะหานะคะเป็นวิตามินรวมนะคะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะอย่าลืมค่ะออกกำลังกายเป็นประจำนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพียงแค่นี้นะคะโรคภัยต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าจะอยู่ห่างไกลจากตัวเรามากขึ้นนั่นเองนะคะก็วันนี้
คุณแป้งผมอยากจะเสริมอีกนิดหนึ่งครับ
เชิญค่ะดรค่ะ
อารมณ์ด้วยครับอารมณ์นะฮะเพราะคนที่อารมณ์จะฉุนเฉียวขี้โมโหง่ายหรือพวกนี้คนพวกนี้สังเกตดูให้จะแก่เร็วเพราะว่า
ค่ะ
มันระหว่างที่เราเกิดอารมณ์ที่มัน ไม่ดีอ่ะนะฮะมันจะทำให้ไอ้พวกฮอร์โมนเอนไซม์ร่างกายหลั่งออกมาเยอะแยะซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้เช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้จักผ่อนคลายรู้จักผ่อนคลายแล้วเรารู้จักทำอารมณ์ให้เยือกเย็นพวกนี้คนพวกนี้สังเกตดูเลยครับว่าเขาจะดูไม่แก่ นะฮะเพราะฉะนั้นอารมณ์ก็สำคัญนะครับในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ยุคโควิดอย่างนี้ควรต้องถนอมกันแล้วก็ใจเย็นๆกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับจากทางดร.ณัฐพลเองเลยใช่ไหมคะอารมณ์
ครับก็ไปทำอยู่
2,000 ปีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าได้รับความรู้กันไปอย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะแป้งต้องขอขอบคุณนะคะดร.ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะทั้งดร.ณัฐพลแล้วก็ดร.นิกนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะและสำหรับในครั้งหน้านะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องราวของโรคอะไรนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะจะเป็นเรื่องราวของโรคที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละค่ะติดตามได้ค่ะใน Health Check Up รู้ให้ถูกโรควันพุธเวลา 10 นาฬิกาทางช่อง YouTube CCI Health Club วันนี้เราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ